สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะจะเป็นโชคชะตาของคนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือนะคะ ชีวิตจะเป็นยังไงนะคะแม่หมอเอามาแยกย่อยเป็น สิบสอง ราศีให้นะคะ มาดูกันเนาะว่าแต่ละราศีนะคะจะมีวิถีชีวิตแตกต่างกันยังไงจะเจอกับเรื่องอะไรบ้างนะคะ หัวข้อคลิปนี้เนี่ยมีคน request แม่หมอมาให้ทำนะคะ ก็อยากจะบอกว่าทำให้แล้วนะคะ โอเค ก็มาดูกันเนาะ คลิปนี้เป็นของชาวราศีธนูลัคนาธนูนะคะ มาดูกันเลยเนาะว่า นะชาวธนูนะคะที่มีกากบาทกลางฝ่ามือนะคะ ไม่ว่าจะเป็นข้างซ้ายข้างขวา ข้างใดข้างหนึ่งหรือว่าสองข้างเลยนะคะ มาดูกันว่า ชะตาชีวิตหรือชีวิตของคุณนะคะ มันจะเป็นยังไงบ้างนะ คนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือของชาวราศีธนูลัคนาธนูนะ มาดูกันมาขอพลังงานของพวกคุณเลยนะคะ โอ้ใบแรกเป็น Knight of Pentacles นะคะหนึ่งเหรียญ เป็นสี่ถ้วย เป็น Justice นะคะ เป็น King of Wands อ่าแล้วก็เป็นแปดดาบนะคะ ชาวราศีธนูลัคนาธนูที่มีกากบาทกลางฝ่ามือนะคะ คุณจะเป็นคนที่มักไปเกี่ยวข้องกับในเรื่องของการเงินอยู่บ่อยๆ หมายถึงว่านะคะ คุณอาจจะเป็นคนที่หาเงินคล่องด้วยก็ได้นะคะ การเงินหามาได้เรื่อยๆ การเงินหามาได้ตลอดเวลาอะไรแบบนี้นะคะ หรือเป็นคนที่ชอบเกี่ยวกับในเรื่องของการลงทุนนะคะ การลงทุนทำนู่นทำนี่อยู่ตลอดแบบนี้ก็ได้นะคะ อะไรก็ได้ที่มันไปเกี่ยวกับเรื่องของเอ่อเขาเรียกอะไรนะ การลงทุนทางการเงินหรือการหาเงิน การหมุนเงิน การกู้ยืมเงินแบบนี้ก็ได้นะคะ คุณจะมีเกณฑ์ได้เกี่ยวกับในเรื่องแบบนี้ ถ้ากู้ยืมเงินก็มักจะได้มาแบบ ง่ายๆก็ได้นะ บางครั้งมันเป็นแบบนั้นนะคะ <coughs> ทำอะไรบางครั้งมักก็ คุณอาจจะเป็นคนที่เขาเรียกอะไรนะ ไม่ค่อยเปิดใจนะ บางครั้งนะมีโอกาสดีๆเข้ามา บางบางครั้งเป็นโอกาสในเรื่องของการเงินด้วยก็ได้นะ แต่คุณก็พลาดโอกาสเพราะตัวคุณเอง พลาดโอกาสเพราะว่าไม่ได้เปิดใจ ไม่ได้เปิด เปิดรับโอกาสดีๆนั้นๆ อะไรแบบนี้ เพราะฉะนั้นนะ ชาวราศีธนูลัคนาธนูที่มีกากบาทกลางฝ่ามือนะคะ จับจ้องโอกาสไว้ด้วยนะคะ บางครั้งเนี่ยคุณมีโอกาสดีๆเข้ามาในชีวิตอย่างเงี้ย แต่อาจจะเป็น ด้วยความที่ว่าคุณไม่สนใจ คุณไม่ชอบหรืออะไรก็ตามนะคะ แต่คุณไม่ทราบเลยนะว่าโอกาสนั้นๆน่าจะสามารถทำเงินให้กับคุณในอนาคตแบบนี้ก็ได้ด้วย นะคะ เป็นคนที่ บางครั้งก็มักไม่ค่อยจะได้อะไรได้ดั่งใจแบบนี้เป็นต้นนะ เออ ไม่ค่อยได้ดั่งใจสักเท่าไหร่อะไรแบบนี้ บางคนมีเกณฑ์ไปเกี่ยวข้องกับในเรื่องคดีความ ความยุติธรรม การตัดสินความถูกต้องแบบนี้ก็ได้นะคะ คุณอาจจะเป็นคนที่มีความยุติธรรม นะ รักความยุติธรรม รักความถูกต้อง เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะชัดเจนตรงไปตรงมาแบบนี้เป็นต้นนะคะ มีไพ่ใบนี้ขึ้นมาด้วย เนอะ อีกในหนึ่งตัวแม้แต่ตัวคุณเองนั่นแหละ คุณเป็นคนที่ชอบตัดสินนะอาจจะเป็นคนที่ชอบตัดสินคนอื่นก็ได้หรือแม้แต่ตัวคุณเองคุณก็ตัดสินตัวคุณเองแบบนี้ก็ได้ด้วยความคิดด้วยความรู้สึกของตัวคุณเองอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมันจะเป็นไปในเรื่องของความ ที่ถูกที่ต้องมากกว่านะในสิ่งที่แม่หมอเห็นนะคะ คุณเป็นคนที่เก่งนะ เป็นคนเก่งเป็นคนที่ทำงานเก่งอ้ออีกในนึงนะบางคนมีเกณฑ์ไปเกี่ยวข้องกับในเรื่องของเป็นพวกอัยการผู้พิพากษาทนายความแบบนี้ก็ได้นะบางคนได้ไปทำงานแบบนี้นะคะ <coughs> ถ้าไม่งั้นต้องไปเกี่ยวกับเรื่องตัวบทกฎหมายหรืออะไรบางสิ่งบางอย่างนั่นแหละไปเกี่ยวข้องกับงานเอกสารก็ได้งานที่อะไรนะผดุงความยุติธรรมแบบนี้ก็ได้ด้วยนะนะคะ ถ้าทำงานด้านนี้จะไปได้ดีแล้วเจริญรุ่งเรืองมากๆนะคะแต่แม้แต่ตัวคุณเองจริงๆแล้วจะทำงานด้านไหนคุณเป็นคนเก่งนะคะเป็นคนที่มีความสามารถเป็นคนที่มีศักยภาพนะคะเป็นคนที่มีความคิดมองการไกลเป็นคนที่วางแผนเก่งแล้วก็เขาเรียกอะไรนะ ในเรื่องของการงานนะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องทฤษฎีเรื่องการปฏิบัติคุณเก่งหมดทุกเรื่องอืม จะเป็นอย่างนั้นมี King of Wands ขึ้นมาด้วยนะคะเอ่อมี King of Wands นะคะแต่บางครั้งหรือบางสิ่งบางอย่างเนี่ย อาจจะเจอทางตันหรือเจออะไรที่มันถูกบีบคั้นด้วยนะคะเพราะฉะนั้นแล้วแม่หมอจะบอกว่ามีไพ่ Justice ขึ้นมา ไม่ว่าคุณจะทำอะไรนะแม่หมอจะบอกว่าให้เน้นเรื่องของความถูกต้องให้มากๆนะนะคะถ้าคุณทำไม่ถูกไม่ต้องแม่หมอบอกเลยนะมีไพ่ Justice มีไพ่แปดดาบไอ้แปดเอ่อแปดดาบขึ้นมานะคะ ถ้าคุณทำอะไรที่มันไม่ถูกไม่ต้อง ผิดศีลผิดธรรมผิดกฎหมาย ถึงขั้นมีเกณฑ์การติดคุกติดตารางได้นะคะ การถูกจองจำนะคะการถูกจำกัดพื้นที่การถูก เขาเรียกว่าอะไรนะ มีปัญหารอบด้านมืดแปดด้านคุณจะหาทางออกหรือจะแก้ปัญหาไม่ได้แล้วชีวิตมันจะมีแต่ความเดือดร้อนของคุณจะเน้นในเรื่องของความยุติธรรมความถูกต้องแล้วก็ไปเกี่ยวกับตัวบทกฎหมายนะคะพยายามทำในสิ่งที่ดีสิ่งที่ถูกต้องถ้าคุณทำในสิ่งที่ดีสิ่งที่ถูกต้องความคุณจะได้รับความเจริญก้าวหน้าคุณจะได้รับความเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานหรืออะไรก็แล้วแต่ในสิ่งที่คุณทำนะคะ จะเจริญรุ่งเรืองอย่างมากแต่ถ้าเมื่อไรที่ทำผิดทำในสิ่งที่ไม่ดีเมื่อไหร่มีเกณฑ์ไปไม่รอดมันไปไม่รอดนะสุดท้ายแล้วเนี่ยมันอาจจะยิ่งใหญ่พักหนึ่งแต่สุดท้ายมันจะถูก ดำเนินคดีหรือว่าเป็นไปตามกฎหมายหรือว่าเป็นไปตามกฎแห่งกรรมในสิ่งที่คุณทำนั่นแหละนะคะมันจะเกิดความเดือดร้อนนั่นแหละแล้วก็แก้ปัญหาไม่ได้หาทางออกให้ตัวเองไม่ได้เลยเหมือน อยู่ในสถานการณ์ที่อึดอัด นะคะจะอยู่ในสถานการณ์ที่อึดอัด บางคนทำงานก็เหมือนกันถึงแม้ว่าคุณจะมีตำแหน่งหน้าที่ใหญ่โตนะแต่ส่วนใหญ่แล้วจะอยู่ในสถานการณ์ที่มันถูกบีบคั้นน่ะมันจะเป็นแบบนั้นสถานการณ์ที่บางครั้งกลืนไม่เข้าคายไม่ออกหรือว่าสถานการณ์ที่ เอ่อ เขาเรียกอะไรอ่ะมันเป็นความมืดแปดด้านอ่ะมันแก้ปัญหาไม่ได้บางคนนะถึงจะแม้แต่จะยิ่งใหญ่นะคุณก็จะเจอปัญหาแบบนี้ด้วยเหมือนกันนะคะมาดูกันต่อเนาะ ชีวิตของชาวราศีธนูลัคนาธนูที่มีกากบาทกลางฝ่ามือนะคะ โอ้เดทขึ้นมานะคะ สี่ สี่เหรียญ เอ่อ Strength หนึ่งคทา แล้วก็ Temperance นะคะ หลังจากที่คุณผ่านนะ ผ่านในเรื่องของ เอ่อภาวะที่มันดิ่งแบบสุดๆผ่านภาวะที่มันมืดแปดด้านสุดๆแก้ปัญหาไม่ได้หาทางออกไม่ได้นะคะเดี๋ยวทุกสิ่งทุกอย่างมันจะมีการเปลี่ยนแปลงขึ้นในชีวิตแต่หนึ่งในชีวิตหนึ่งครั้งในชีวิตของคุณแม่หมอมองว่าคุณจะต้องเจอในเรื่องนี้ต้องจบกับสถานการณ์บางสิ่งบางอย่างนะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของอะไรก็ตามมีเดทขึ้นมาแบบนี้เป็นต้นมีภาวะความเครียดความกดดันการถูกบีบคั้นในชีวิตแบบนี้นะคะเมื่อผ่านจุดนี้มาได้เมื่อผ่านตรงนี้มาได้ทุกสิ่งทุกอย่างจะเหมือนการเกิดใหม่นะจะมีการเปลี่ยนแปลงการปรับเปลี่ยนการโยกย้ายถ่ายเทพลังงานลบพลังงานไม่ดีออกไปนะคะ แม่หมอจะบอกว่าคนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือส่วนใหญ่นะ คุณจะต้องสร้างบารมีไว้เยอะๆนะคะโดยเฉพาะการปฏิบัติธรรมภาวนานะจิตภาวนาแบบนี้เป็นต้นนะคะมันจะช่วยให้คุณหลุดพ้นหรือว่าจะช่วยให้คุณน่ะ รอดพ้นหรือว่ามีปัญญาในการแก้ไขปัญหารู้จักถูกรู้จักผิดคุณจะดำเนินไปในชีวิตในทางที่ถูกที่ต้องนะคะแล้วสิ่งที่คุณจะได้รับคือความยิ่งใหญ่แล้วในเรื่องของอำนาจ นะ อย่าใช้อำนาจไปในทางที่ผิดๆนะคะแม่หมอบอกเลยนะชาวธนูบางคนเป็นคนที่มีอำนาจบางคนเป็นคนที่มีวาสนามาดีมากแต่ถ้าใช้อำนาจวาสนาในทางที่ผิดๆนะคะคุณก็จะเจอในเรื่องจุดจบเหมือนกัน คุณก็จะเจอคุณจะได้รับมันเป็นเหมือนกับว่าถ้าทำชั่วมันทำมันทำแล้วมันไปไม่รอดนะสุดท้ายแล้วมันจะต้องได้รับกงกรรมกงเกวียนมันเป็นแบบนั้น นะคะ ตัวคุณเองเป็นคนที่ไม่ค่อยเปิดใจจริงๆนะเนี่ยขึ้นมาติดกันถึงสองใบเป็นคนที่ค่อนข้างอยู่กับตัวเองนะคะเอ่ออยู่กับตัวเองมากๆแล้วไม่ค่อยบางคนเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบสุงสิงกับคนอื่นนะบางคนมีคนมาหยิบยื่นความสัมพันธ์แต่คุณอาจจะไม่เป็นคนไม่เปิดใจคุณชอบอยู่กับตัวเองอะ่ะมันเป็นแบบนั้นนะมันอาจจะเป็นคนที่มีโลกส่วนตัวสูงก็ได้นะคะ อืมมีโลกส่วนตัวสูง แบบนี้เป็นต้น คุณเป็นคนที่เฉลียวฉลาดนะแล้วก็มีสติปัญญามากๆเป็นคนที่มีไฟคนหนึ่งเลยแหละนะคะเออมีไฟมีพลังมีความสามารถในการที่จะสรรสร้างทำธุรกิจหรือว่าทำงานนะมีการต่อยอดเรียนรู้ทุกสิ่งทุกอย่างได้รวดเร็วแบบมากๆเลยนะคะเออไม่ว่าจะเป็นต่อยอดกิจการงานเดิมหรือว่าทำงานบริษัทก็ได้นะคะเออคุณเป็นคนเก่งคุณจะนำพาให้เขาเรียกอะไรนะมันอาจจะก่อเกิดไอเดียใหม่ๆแนวทางใหม่ๆธุรกิจใหม่ๆโอกาสใหม่ๆที่จะเข้ามาในชีวิตของคุณแบบนี้เป็นต้น หนึ่งไม้เท้าเป็นไพ่แห่งปัญญาด้วยเหมือนกันนะคะเออคุณเป็นคนที่มีปัญญาดีนั่นแหละเอาง่ายๆนะ ปัญญาดีเฉลียวฉลาด นะคะ คุณเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเก็บเงินเก่ง หรือไม่ก็เป็นคนที่ค่อนข้างขี้งกอ่ะเออประหยัดก็ได้นะ ใช้ในสิ่งที่จำเป็นอาจจะเป็นคนที่ไม่ค่อยได้ฟุ่มเฟือยสักเท่าไหร่อะไรแบบนี้ก็ได้นะคะเออมีไพ่ใบนี้ขึ้นมา เนาะโอเค มาดูกันต่อนะ เก้าคทา สิบถ้วย หนึ่งดาบ โอ้ The World นะคะ แล้วก็เก้าถ้วย โอ้ สุดยอดนะคะ ชีวิตของคุณมุ่งเน้นไปที่ความสุขด้วยเหมือนกันนะ แต่มันต้องผ่านพ้นก่อนนะคะ มันจะต้องถึงจุดสิ้นสุดในชีวิตของคุณก่อน หลังจากที่ฝ่าฟันความยากความลำบากต่างๆนานากัดฟันสู้ สู้อดทนนะคะ บางคนเหนื่อยมันเหนื่อยมาก เหนื่อยลากเลือดเหมือนกันนะคะ กับสิ่งที่ต้องต่อสู้มาในชีวิต แต่สุดท้ายแล้วคุณจะได้รับมงกุฎนะ สุดท้ายแล้วคุณจะได้รับชัยชนะกลับมานะคะ จะได้รับความสุข ได้รับความสดใสนะ ทุกอย่างมันจะหลุดพ้น มันเหมือนกับชีวิตคุณจะผ่านจุด จุดที่มันเลวร้ายที่สุดมาแล้ว และสุดท้ายนะ คุณจะมีชีวิตที่สุขสบาย นะ คุณจะมีชีวิตที่สุขสบาย คุณจะมีชีวิตที่หลุดพ้นแบบนี้เป็นต้น แล้วคุณจะพึงพอใจในชีวิตของคุณ พึงพอใจในหลายๆสิ่งหลายๆอย่าง ที่มันผ่านมาแล้วก็ได้ก็ดีนะ หรือว่าพึงพอใจในจุดที่มันหลุดพ้นจุดที่มันสุขสบายก็ดี ก่อนหน้านี้คุณอาจจะมีในเรื่องของการ ถูกทิ้งถูกเท ถูกให้อยู่โดดเดี่ยว สู้เพียงลำพังนะคะ เขาเรียกว่าอะไรอะ สู้หลังชนกำแพง สู้หลังพิงฝา นะคะ อยู่แบบทุกทน จำทนจำอยู่ บางคนเป็นแบบนั้น บางคนมีชีวิตแบบนั้นจริงๆ บางคนโดนบูลลี่ก็ได้ นะคะเออบางคนโดนบูลลี่ บางคน บางคนแบบ ส่วนใหญ่นะที่เห็นนะจะเหมือนกับว่าอยู่คนเดียว อืม บางคนทำงานเก่งจริงนะ แต่ต้องทำคนเดียว มันเป็นแบบนั้นนะคะ เออ มันเป็นแบบนั้น บางคนอาจจะโดดเดี่ยวเกี่ยวกับในเรื่องของครอบครัวก็ได้นะคะ เออ การ การถูกทิ้งถูกเท ก็ได้นะคะ มีปัญหาเกี่ยวกับในเรื่องของความรัก มีปัญหาเกี่ยวกับในเรื่องของครอบครัว ที่มันยากมากต่อการทำความเข้าใจ ที่มันยากมากต่อการที่จะใช้ชีวิตร่วมกันได้ สุดท้ายแล้วมันจะถึงจุดหลุดพ้นนะคะ บทสรุปไม่ว่าจะอยู่กันต่อนะคะ หรือว่าไม่ว่าจะต้องจากจรกันไปนะคะ แต่คุณจะมีความสุขสุดท้ายในชีวิตของคุณนะคะ ทุกอย่างมันจะ มันจะปรับเปลี่ยนสู่มิติใหม่นะ มันจะปรับเปลี่ยนสู่ เอ่อ พลังงานใหม่ๆ ชีวิตใหม่ๆ หนทางใหม่ๆ ที่คุณจะต้องดำเนินไป มันจะเป็นแบบนั้น แต่กว่าจะผ่านได้คุณก็ต้องเนี่ย ผจญเรื่องราวอย่างที่แม่หมอพูดไปซะก่อน <coughs> มาดูกันต่อนะคะ มาดูกันต่อที่ไพ่ศรัทธานะ มาดูซิว่าไพ่สำรับนี้นะคะ จะบอกโชคชะตาของคุณนะ คนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือชาวราศีธนูลัคนาธนูนะคะ จะมีชีวิตเป็นยังไงมาดูกัน เอาองคุลิมานนะคะ สุดยอด ผีหลังก่วง <coughs> พญายม เห็นไหม พญายมนะคะ เป็นไพ่แห่งการถูกตัดสินนะ กระบวนการยุติธรรมเข้ามาเลยตรงกับ justice นะคะ เป็นไพ่เหมือนกันนะ มาดูกัน โอ้ ครอบครูนะคะ แล้วก็ ร่างทรง โอเค เยี่ยม ชาวราศีธนูลัคนาธนู บางคนคุณเป็นเหมือนองคุลิมานกลับใจนะ ก่อนหน้านี้คุณอาจจะทำสิ่งไม่ดีมาก่อนนะ สิ่งที่แม่หมอเห็นมันมาตั้งแต่ไพ่ยิปซีที่ออกมาละนะคะอ่าบางคนนะคะดำเนินทางผิดดำเนินชีวิตที่ผิดมาก่อนนะคะ สุดท้ายแล้วคุณจะเป็นเหมือนองคุลิมานกลับใจ ถ้าคุณไม่กลับใจคุณจะถึงจุดหลุดพ้นและความสุขสบายไม่ได้เลยนะคะ เพราะฉะนั้น คุณต้องกลับใจเป็นคนดีประพฤติดีปฏิบัติดีเท่านั้นคุณถึงจะสามารถเห็นหนทางสว่างของชีวิต สามารถเห็นหนทางแห่งจุดหลุดพ้นความทุกข์ยากลำบากกายใจของชีวิตได้ แล้วทำให้คุณมีความสุขแบบมากๆ มีทั้งเก้าถ้วยมีทั้งสิบถ้วยนะคะ คุณจะพึงพอใจในชีวิตของคุณในสุดท้ายและท้ายสุด แบบนี้เป็นต้นสำหรับใครบางคน ชาวราศีธนูลัคนาธนู ถ้าคุณมีกากบาทกลางฝ่ามือเนี่ยนะแม่หมอจะบอกว่าเออถ้าใคร ไปบวชสมมติว่าคุณเคยติดคุกติดตารางเคยทำผิดเคยทำอะไรไม่ดีต่างๆนานามานะคะ สุดท้ายแล้วคุณกลายเป็นองคุลิมานกลับใจแล้วคุณได้บวช แม่หมอบอกเลยว่ามีโอกาสบรรลุธรรมด้วยนะคะ ให้ตั้งใจปฏิบัติให้ดีที่สุดแล้วกันนะคะ อืม มีโอกาสบรรลุธรรมแบบนี้เป็นต้นนะคะ มันจะเป็นแบบนั้น ชีวิตจะได้รับการเริ่มต้นใหม่นะ ชีวิตจะเหมือนเกิดใหม่เลย แล้วได้รับการเริ่มต้นใหม่ ไม่ว่าคุณจะเป็นใครก็ตามนะ จะบวชหรือไม่บวชก็ตาม แต่สุดท้ายแล้วนะ สิ่งที่แม่หมอเห็นมันจะได้ จะได้มีวิถีชีวิตใหม่ <coughs> คุณเป็นคนที่มีปัญหาในเรื่องของความรักนะ บางคนความรักอยู่ไกลกัน มีก็เหมือนไม่มี ถูกทิ้งถูกเทนั่นแหละ อย่างที่แม่หมอว่า นะคะ มีก็ไม่ได้อยู่ด้วยกันนะคะ เป็นคนที่ไว้ใจใครไม่ได้ เป็นคนที่มักจะโดนหักหลังอยู่เสมอๆนะ เวลาทำอะไรเนี่ยนะคะ หรือคุณก็ห้ามหักหลังคนอื่นเหมือนกัน ติดกับไพ่พยายมแม่หมอบอกเลยโดนตัดสินทันที ใครทำยังไงได้อย่างนั้นแม่หมอจะบอกให้เลยนะไพ่พยายมขึ้นมานะคะ เป็นไพ่การตัดสินความดีและความชั่ว ทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่ว เพราะฉะนั้นถ้าเราทำดีคุณได้รับความยุติธรรมแน่นอน คุณได้ตัดสินไปในทางที่สว่างไสวแน่นอนนะ ได้ตัดสินไปในทางที่มีความสุขนะคะ ไพ่พยายมยังบ่งบอกในเรื่องของ คดีความศาล ความยุติธรรมต่างๆ แบบนี้เป็นต้นอีกเหมือนกันนะคะ ถ้าทำชั่วเนี่ยจะได้รับความเดือดร้อนเลยนะ ชีวิตจะมีชีวิตจะเหมือนตกนรกหมกไหมอ่ะ ชีวิตจะมีแต่ความรุ่มร้อนความเดือดร้อนเกิดขึ้นในชีวิตนะคะ อืม คุณมีเกณฑ์ที่จะได้เจอครูดีนะ มีเกณฑ์จะได้เจอครูดีหรือการได้ไปมอบตัวเป็นศิษย์กับครูบาอาจารย์ท่านใดท่านหนึ่ง แบบนี้เป็นต้น นะคะแม่หมอจะบอกว่าให้เคารพครูให้มากๆนะคะเออมีพิธีกรรมไหว้ครูหรือว่าอะไรบางสิ่งบางอย่างนี่แหละที่มันเกี่ยวกับครูบาอาจารย์คุณจะได้รับการถ่ายทอดของดีหรือได้รับการถ่ายทอดอะไรบางสิ่งบางอย่างจากครูบาอาจารย์ จากคนที่มีประสบการณ์มีความรู้มากกว่าคุณนะคะ หรือแม้แต่กระทั่งถ้าตัวคุณเองเป็นครูบาอาจารย์คุณก็จะทำหน้าที่ถ่ายทอดด้วยเหมือนกันไพ่สลับกลับกันได้ นะคะไม่ว่าจะเป็นการได้รับถ่ายทอดทางธุรกิจก็ได้ถ่ายทอดอะไรก็ได้แล้วแต่นะคุณมีเกณฑ์ที่จะได้รับสิ่งนั้นๆนะคะ มีไพ่ ร่างทรงขึ้นมานะ ไพ่ร่างทรงเนี่ยมันหมายถึง การ การถูกมอบอำนาจหรือการได้รับอำนาจแบบนี้ก็ได้ติดกับไพ่ครอบครูด้วยนะคะเนี่ยคุณมีเกณฑ์ที่จะได้รับรับอำนาจไปทำอะไรบางสิ่งบางอย่าง รับการถ่ายทอดแล้วให้ไปทำอะไรบางสิ่งบางอย่างแบบนี้ก็ได้ บางคนเป็นตัวแทนเป็นนายหน้าเป็นทนายเนี่ยเห็นไหมเกี่ยวกับกฎหมายทั้งนั้นเลยนะ นะคะเดี๋ยวบางคนได้ทำอะไรเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้ บางคนหันหน้าไปทำเกี่ยวกับเรื่องทำพิธีกรรมได้นะพิธีกรรมมาทางด้านโหราศาสตร์ทางด้านพิธีกรรมการครอบครูการไหว้ครู อะไรแบบเนี้ยเออบางคนบางคนเน้นไปสายพิธีกรรมแบบนี้ก็ได้อะมาดูต่อนะ ไพ่จะบอกอะไรอีกนะคะโชคชะตาของคุณ โอ้โหพระอุปคุตนะคะติดกับองคุลิมานด้วยนะคะ ผีปู่ตา แม่ตะเคียน ทมบ ทมบเนี่ยเป็นไพ่ไพ่หนึ่งเหมือนกันถูกจองจำนะคะ การถูกจองจำการถูกกักขังแบบนี้เป็นต้น วิญญาณหมายถึงวิญญาณที่ยังไม่ได้ไปผุดไปเกิดวิญญาณที่ ถูกกักขังอยู่ยังไม่ได้ไปไหนอะไรแบบนี้อันนี้เทพพุทธ <coughs> คุณเป็นคนที่มีเกณฑ์การเจรจาการติดต่อการสื่อสารดีมากนะคะการพูดการจามีเสน่ห์นะคะการพูดการจาการค้าการขายดีมากๆนะคะถ้าใช้คำพูดไปในทางที่ดีที่ถูกที่ต้องที่ควรนะคะคุณจะเจริญรุ่งเรืองแบบมากๆมีเกณฑ์ยิ่งใหญ่คุณเห็นช้างไหมนะคะเทพพุทธขี่ช้างตัวเบ้อเร่อเลยนะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย มีในเรื่องของอำนาจด้วยนะคะมีในเรื่องของความสูงส่งความยิ่งใหญ่นะคะทำธุรกิจสามารถยิ่งใหญ่ได้นะโดยเฉพาะธุรกิจที่บางครั้งเป็นตัวกลางเป็นตัวแทนอะไรแบบนี้ก็ได้นะคะคุณจะยิ่งใหญ่ นะคะบางคนเปิดบริษัทแล้วก็ทำให้เติบโตได้ดีด้วยเหมือนกัน <coughs> นะ คุณมีโชคเกี่ยวกับผู้หญิงนะคะเออผู้หญิงให้โชคให้ลาภนะคะหรือว่าเทพเจ้าหรืออะไรก็ได้ที่เป็นผู้หญิงเนี้ยนะถ้าไปกราบไปไหว้ไปขอพรขอเสี่ยงโชคอะไรเงี้ยก็มักจะได้นะคะจะเป็นแบบนั้นนะถ้าใครที่เป็นผู้หญิงเข้ามาดูนะคุณก็จะเป็นคนที่มีเสน่ห์มาก จะเป็นคนที่รูปร่างหน้าตาดีต่อให้ไม่ดีคุณก็จะมีเสน่ห์มากมีคนเข้าหาบางคนเป็นคนที่มีคนนับถือด้วยซ้ำมันจะเป็นแบบนั้นนะคะบางคนเป็นถึงขั้นเจ้าแม่นะ นะเจ้าแม่มีคนนับถือให้เป็นนู่นนี่นั่นอะไรแบบนี้จะเป็นแบบนั้นเลยนะคะ คุณ มีในเรื่องของจิตวิญญาณหรือว่า บรรพบุรุษนะคะที่ล่วงลับไปแล้วปกป้องคุ้มครองดูแลคุณนะคะเออไม่ให้คุณได้รับอันตรายถึงที่สุด หรือว่าไม่ให้คุณเป็นอะไรแบบถึงที่สุดแบบนี้ถ้าเป็นอะไรก็จะรอดมาได้มันจะเป็นแบบนั้นนะคะ พ่อแม่ครูบาอาจารย์หรือว่าของคุณน่ะนะคะท่านปกป้องคุ้มครองคุณอยู่ นะอืม ปกป้องคุ้มครองอย่างดีมากๆเลยด้วยนะคะแล้วก็มีไพ่ พระอุปคุตขึ้นมานะชีวิตของคุณแม่หมอมองว่าคุณต้องมีความเพียรที่สูงหน่อยแหละกว่าจะประสบความสำเร็จต้องใช้ในเรื่องของความเพียรต้องใช้ในเรื่องของความอดทนแบบนี้เป็นต้นนะคะไพ่ใบนี้ก็ยังบ่งบอกว่าคุณเป็นคนที่ไม่ชอบยุ่งกับใครด้วยเหมือนกันนะคะมีชีวิตเป็นเอกเทศนะไม่ชอบยุ่งกับใครทั้งนั้นอะไรแบบนี้เป็นต้นนะคะอีกในหนึ่งก็คือแม่หมอจะบอกว่าไพ่ใบนี้มันเหมือนกับการได้รับโอกาสใหม่อีกครั้งหนึ่งเพราะฉะนั้นเด่นในเรื่องแบบนี้มากๆชาวราศีธนูลัคนาธนูนะคะถ้าใครผิดพลาดในชีวิตไม่ต้องกลัวนะคะไม่ต้องไปย้อนนึกถึงสิ่งที่ไม่ดีที่ผ่านมาเราอยู่กับปัจจุบันแล้วก้าวไปข้างหน้านึกแต่สิ่งที่ดีๆที่เรากำลังจะทำต่อไปในอนาคตนะคะแล้วคุณจะถึงจุดหลุดพ้นมากที่สุดคุณจะได้รับโอกาสใหม่ในชีวิตอีกครั้งหนึ่งแล้วเป็นโอกาสที่ดีแบบมากๆเลยนะคะอืม ถ้าใครบางคนไม่ได้เคยทำผิดอะไรในชีวิตนะคะแม่หมอจะบอกให้ว่าชีวิตของคุณก็จะเจอแต่เรื่องที่ดีนั่นแหละนะคะเออแต่ว่าอย่าทำนะเพราะมันมีไพ่เตือนขึ้นมาหลายใบด้วยเหมือนกันนะทำชั่วไม่ได้นะทำชั่วไม่ได้นะทำแล้วมันทำแล้วเหมือนมันเห็นผลเร็วทำแล้วเหมือนมันจะต้องได้รับการชดใช้ในชาตินี้เลยอะไรแบบนี้มันจะเป็นแบบนั้นไม่ใช่ว่าคุณจะทำแล้วคุณจะต้องไปใช้ชาติหน้าไม่นะมันใช้ชาตินี้เลยนะคะไพ่มันจะขึ้นมาบ่งบอกแบบนั้นนะคะเออแล้วอีกในหนึ่งแม่หมอกำลังจะพูดถึงว่าคนที่ ธนูที่กลับตัวกลับใจหรือว่าคนที่หันหน้ามาทางสายธรรมสายบวชสายปฏิบัติธรรมจะเจริญรุ่งเรืองแบบมากๆมากมายมหาศาลเลยทีเดียวนะคะถึงขั้นสุดถึงจุดหลุดพ้นนะแม่หมอจะบอกให้นะคะ มาดูกันต่อที่ไพ่พระพิฆเนศสำรับใหญ่นะคะมาดูซิว่าองค์พ่อพระพิฆเนศสำรับใหญ่จะบอกถึงโชคชะตาชาวราศีธนูลัคนาธนูที่มีกากบาทกลางฝ่ามือว่ายังไงบ้างมาดูกัน แม่หมอขอเลื่อนไพ่หน่อยนะคะ อืมพื้นที่ไม่ค่อยพอ อ่ะมา ดูกันนะคะ Guidance แม่หมอขอเปิดทีเดียวแล้วกันเนาะขี้เกียจอ่านทีละใบละอ่ะ acceptance achievement achievement แล้วก็ อ่า personal transformation นะคะ โอโอม divine support แม่หมอจะบอกให้เลยคุณโดดเด่นในเรื่องของคำพูดนะคำพูดคุณมีเสน่ห์คำพูดคุณมีพลังคำพูดคุณมีมนต์สะกดแม่หมอจะพูดอย่างนี้เลยนะคะบางคนคำพูดคุณเป็นแบบนั้นบางคนคุณเสียงเพราะก็ได้บางคนชอบสวดมนต์ภาวนาเสียงคุณจะเพราะมากๆเสียงคุณจะเหมือนระฆังก้องกังวานนะคะบางคนร้องเพลงเพราะแบบนี้ก็ได้นะคะ แต่แม่หมอจะบอกให้มี divine support เครื่องหมายโอมขึ้นมานะคะเป็นเครื่องหมายของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เพราะฉะนั้นให้คุณพูดแต่สิ่งที่ดีๆนะชาวธนูที่มีกากบาทนะคะ ถ้าคุณพูดแต่สิ่งที่ดีๆนะแม่หมอจะบอกได้เลยว่าคำพูดของคุณจะชักจูงสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตของคุณไม่ว่าจะเป็นความร่ำรวยเงินทอง ความสำเร็จต่างๆนะพูดแล้วคนเชื่อถือพูดแล้วคนรักพูดแล้วเหมือนเป็นเหมือนณจังงังมันจะเป็นอย่างนั้นน่ะ คนหลงไหลในคำพูดคนหลงไหลในเสียงของคุณ นะคะ คุณเป็นคนที่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกป้องคุ้มครองคุณเยอะอยู่นะหลายองค์นะคะไม่ว่าคุณจะนับถือเชื้อชาติศาสนาใดๆก็ตามนะคะ จะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกป้องคุ้มครองคุณผู้ใหญ่รักผู้ใหญ่ให้โอกาสผู้ใหญ่คอย เขาเรียกว่าอะไรนะคอยสนับสนุนคุณอะคอยคอยรอความช่วยเหลือจากคุณอะเออรอแบบนั้นนะคะ แล้วก็ให้คุณเป็นคนที่นอบน้อมต่อคนที่เป็นผู้ใหญ่กว่าคุณอายุมากกว่าคุณคนที่มีประสบการณ์ความรู้มากกว่าคุณให้รู้จักการนอบนอบน้อมถ่อมตนแบบนี้เป็นต้นคุณจะได้รับสิ่งดีๆมาได้แบบเต็มพุงเลยแหละจะบอกให้นะคะคุณจะได้รับการถ่ายทอดจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือว่าครูบาอาจารย์อะไรบางสิ่งบางอย่างเนี่ยคุณมีเกณฑ์ที่จะได้แบบนี้ด้วยนะคะ acceptance ข้าวของเงินทองความอิ่มหมีพีมันทุกสิ่งทุกอย่างนะคะคุณจะได้รับเต็มที่ได้รับเต็มเปี่ยมแต่ ต้องรู้จักการปล่อยวางรู้จักการเพียงพอรู้จักการให้อภัยอย่าโลภแบบนี้เป็นต้นนะคะคุณจะเจอมิตรที่ดีนะคะ คุณจะเจอมิตรที่ดีสุดท้ายท้ายสุดแล้วนะคะคุณจะเจอเขาเรียกอะไรนะกัลยาณมิตรที่ดีบางคนนะไม่มีเนื้อคู่ก็เข้ามาเป็นกัลยาณมิตรเข้ามาเป็นเพื่อนที่ดีนะคะ แต่บางคนถ้าดวงมีเนื้อคู่คุณอาจจะเจอคู่ที่ดีในสุดท้ายท้ายสุดแบบนี้ก็ได้คู่ที่เข้ามา support ชีวิตคุณนะคะคู่ที่เข้ามาสนับสนุนคุณจากก่อนหน้านี้คุณอาจจะมีปัญหาผิดหวังเกี่ยวกับในเรื่องของครอบครัวเกี่ยวกับในเรื่องของความรักความรักไม่ค่อยสมความปรารถนาความรักอยู่ไกลกันความรักแบบ มีอะไรแบบนี้แหละนะคะ นะแต่สุดท้ายแล้วเมื่อคุณผ่านพ้นตรงจุดจุดนั้นมาได้แล้วคุณจะเจอความรักที่ดีนะคะแต่โดยเฉพาะดวงของคนที่มีเนื้อคู่เท่านั้นนะคะ แม่หมอจะบอกว่าคนทุกคนไม่ได้เกิดมาเพื่อมีเนื้อคู่ทุกคนบางคนเกิดมาเพื่อจะเป็นโสดบางคนเกิดมาเพื่อจะเป็นพระบางคนเกิดมาเพื่อจะเป็นนักปฏิบัติธรรมเป็นแม่ชีเป็นสามเณรอะไรก็แล้วแต่ นะคะเออแต่ว่าถามว่า มีเกณฑ์มีไหมนะคะ มีเกณฑ์มีนะคะบางคนเข้ามาเป็นกัลยาณมิตรก็ได้เข้ามาเพื่อช่วยเหลือเกื้อกูลกันในสิ่งต่างๆแบบนี้เป็นต้น นะคะคุณจะเป็นคนที่ ทันโลกทันเกมทันสมัยทันยุคทันคนนะคะเป็นคนที่มองโลกกว้างมากๆโดยเฉพาะในเรื่องของการสื่อสารโลกออนไลน์อินเทอร์เน็ตหรืออะไรก็แล้วแต่อะไรที่มัน worldwide อะไรที่มันข้ามชาติข้ามประเทศอะไรแบบนี้คุณอาจจะเป็นคนที่สนใจเกี่ยวกับในเรื่องแบบนี้ด้วยก็ได้บางคนสนใจเกี่ยวกับในเรื่องของดวงดาวศาสตร์การดูดวง นะคะจะเป็นศาสตร์การดูดวงเกี่ยวกับพวกดวงดาวหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะคุณจะแบบมีในเรื่องของญาณปัญญาการหยั่งรู้ตรงนี้ด้วยเหมือนกันนะคะไม่ใช่ไม่มีนะเออมีปัญญามีญาณหยั่งรู้แบบนี้เกิดขึ้นด้วยเหมือนคนมี sixth sense น่ะ นะ จะเป็นคนที่มี sixth sense มี เขาเรียกว่าอะไรนะ บางทีรู้ได้ด้วยตัวเองแบบนี้เป็นต้นนะ สวดมนต์เยอะๆนะคะ คุณจะได้รับพลังจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ แล้วก็คุณมักจะได้รับพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่เสมอๆ แต่ว่าให้หมั่นสวดมนต์และใช้คำพูดที่ดีๆ คุณจะได้รับพรในสิ่งที่คุณร้องขอ <coughs> ไม่ว่าคุณร้องขออะไรก็ตามนะคะ ดูกันต่อ โอ้โห Spiritual Quest ดีใจมากที่เห็นใบนี้ขึ้นมา Innocent ใบนี้ด้วย โอ้ Energy นะคะ Capacity to Love Openness ชาวราศีธนูลัคนาธนูที่มีกากบาทกลางฝ่ามือแม่หมอค่อนข้างแน่ใจและมั่นใจมากๆสำหรับบางคนบางบางท่าน คุณเลือกเดินทางสายธรรม คุณเลือกเดินทางสายจิตวิญญาณ เดินสายการบวชการปฏิบัติธรรมแบบนี้เป็นต้นนะคะ คุณจะพบจุดมุ่งหมาย คุณจะพบเป้าหมาย คุณจะบรรลุธรรม คุณจะพบเขาเรียกว่าอะไรนะ คุณจะพบ เอ่อ คุณจะเดินได้สุดอะในสิ่งที่คุณจะเดินแบบนั้นนะคะ การแสวงหาจิตวิญญาณที่ยิ่งใหญ่นำไปสู่ความหลุดพ้น นำไปสู่ปัญญาการตรัสรู้ การบรรลุธรรม นะคะแต่ถ้าคนที่อยู่ทางโลกนะคะ คุณจะได้เดินตามเป้าหมาย เดินได้เดินตามความฝันในสิ่งที่คุณต้องการ ในสิ่งที่คุณอยากเป็นอยากได้ อยากใช้ชีวิตอะไรแบบนี้นะคะ มันจะเป็นแบบนั้น อืม คุณจะค้นหาเป้าหมายคุณเจอ เอาง่ายๆ ไม่ว่าจะเป็นเป้าหมายทางโลกหรือเป้าหมายทางธรรม สุดท้ายแล้วนะคะ คุณจะได้เดินไปทางจุดๆนั้นตามที่คุณปรารถนา บางคนชอบขอพรเนี่ยนะ มีดอกไม้ธูปเทียนไปกราบไหว้สักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ดีนะคะ เออ ขอพร ต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ จะประสบความสำเร็จ นะคะ จะประสบความสำเร็จ คุณเป็นคนที่เขาเรียกอะไรนะ มีไพ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ขึ้นมาเยอะเหมือนกันด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ลดความแข็งกระด้างในตัวเอง รู้จักการอ่อนน้อมถ่อมตน การกราบไหว้บูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ พ่อแม่บิดามารดาครูบาอาจารย์นะคะ กราบขอขมาก็ดีนะนะคะ จะช่วยให้ชีวิตคุณหลุดพ้น หรือว่ามันเหมือนการปลดปล่อยพลังงานลบๆออกไปนะคะ ดึงดูดพลังงานที่ดีๆเข้ามาอะไรแบบนี้แหละ นะคะ อืม ลดความเย่อหยิ่งลงมานะ ทุกสิ่งทุกอย่างคุณจะได้รับความรัก จริงๆคุณเป็นคนที่ได้รับความรักอยู่แล้วนะคะ คุณอาจจะเป็นคนที่แม่รักก็ได้ หัวหน้างานรัก แต่เป็นหัวหน้างานที่เป็นผู้หญิง จะรักคุณจะปกป้องจะคุ้มครองจะดูแลคุณแบบนี้เป็นต้นนะคะเอออาจจะเป็นคนที่แม่รักแม่ปกป้องแม่ทนุถนอมก็ได้ ถ้าคุณเป็นแม่ซะเอง คุณก็จะเป็นคนที่รักลูกมากๆ ปกป้องลูกตัวเองมากๆนะ อย่างกับไข่ในหินอะไรประมาณนี้เลยนะคะ คุณจะเป็นคนที่ เลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวคุณเองนะคะ สุดท้ายแล้วคุณจะเลือกหนทางที่ถูกต้อง ไม่ว่าหนทางนั้นจะเป็นหนทางแบบไหนก็ตาม คุณจะเลือกให้กับตัวคุณเองได้เหมาะสมและถูกต้อง เพียงแค่ตัวคุณต้องเปิดใจให้มากๆด้วยนะไพ่ Open Net ขึ้นมามันบ่งบอกถึงอะไร มันบ่งบอกถึงสิ่งที่แม่หมอพูดไปช่วงต้นๆว่า คุณเป็นคนบางครั้งคุณไม่ค่อยเปิดใจให้กับใคร คุณเป็นคนที่ไม่ไม่ค่อยเปิดใจให้กับโอกาสต่างๆ นานาที่เข้ามาในชีวิตของคุณแบบนี้ด้วยนะคะ พยายามเปิดใจให้กว้างนะคะ รับรู้รับฟังความคิดเห็นของคนอื่น หรือว่าสิ่งใหม่ๆเข้ามาในชีวิตนะคะ เพราะอะไร เพราะการที่คุณเปิดใจ การที่คุณให้อภัยคนอื่น มันจะเป็นการพอกพูนปัญญา หรือว่าการที่ คุณจะได้รับสิ่งดีๆกลับมาเพิ่มเท่าทวีคูณนั่นเอง มันจะเป็นแบบนั้นเลยนะคะ อืม อย่าลืมนะ ให้โอกาสคนอื่น ให้อภัยคนอื่น แม้แต่ให้โอกาสตัวเองและให้อภัยตัวเอง แบบนี้เป็นต้น ทำใจให้กว้าง เปิดใจให้กว้าง แล้วคุณจะพบเห็นสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต คุณจะพบเห็นสัจธรรมในชีวิตที่มันเกิดขึ้นในชีวิตของคุณนั่นแหละนะ การไม่เที่ยงแท้ การเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป การแปรเปลี่ยนไปตามสภาพต่างๆ นานา ไม่ว่าจะเป็นสถานการณ์ ไม่ว่าจะเป็นคน หรือในเรื่องของอะไรก็แล้วแต่นะคะ คุณจะหันกลับมารักตัวเองมากขึ้น เอาใจใส่ดูแลตัวเองมากขึ้นแบบนี้เป็นต้นนะคะ อืม เลือกสิ่งดีๆให้กับตัวเองมากขึ้น อะไรประมาณนี้แหละนะ โอเค ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับชาวราศีธนูลัคนาธนูเนาะ แม่หมอก็ขอจบคำทำนายเพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับแม่หมอด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าใครชอบช่องแม่หมออยากสนับสนุนช่องสามารถกดขอบคุณนะคะ เพื่อเป็นการสนับสนุนช่องให้กับแม่หมอก็เป็นกำลังใจให้กับแม่หมออีกช่องทางนึงด้วยเหมือนกันเนาะ โอเค ขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ